นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะขอเปล่งกล่าวนำนะพี่น้องของเราเปล่งกล่าวตาม ด้วยเสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกัมมนังนิธิตัง ขอกราบนมัสการพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะ ทุกชีวิต นะขอบคุณมากได้ยินเสียงแจ๋วเลยว่ากราบนมัสการท่านจันทร์ค่ะ ก็ดีนะเนี่ยที่พูดคำว่ากราบนมัสการท่านจันทร์ค่ะ มีบางคนเวลาเจอท่านจันทร์ ขอเจริญธรรมท่านจันทร์ค่ะ <laughs> อาตมาก็บอกขอนมัสการโยมด้วยนะ <laughs> ก็เลยดูไม่ออกว่าใครเป็นพระใครเป็นโยม ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง <laughs> ใกล้ๆสันติอโศกเนี่ยอาตมาไปล้างแผล เธอบอกว่านิมนต์อาตมามาล้างแผลนะ <laughs> โอ้ <laughs> คือปกติสมณะเนี่ย ท่านเรียกตนเองว่าอาตมา เธอก็เลยนึกว่า เธอก็เลยนึกว่าเราเนี่ยชื่ออาตมา เพราะนั้นเธอก็เลยบอกนิมนต์อาตมามาล้างแผลค่ะ เออนิมนต์อาตมามาล้างแผลค่ะ อดีแล้วล่ะโยมเริ่มจะฉลาด โยมเริ่มจะรู้เหนือรู้ใต้ เนาะ รู้ว่าอะไรควรเป็นสรรพนามของใคร มากขึ้น จริงๆการที่เราสร้างความคุ้นเคยเป็นมิตรเป็นญาติกันเนี่ยอย่างเช่นอาตมามาเทศ บนเวทีมาบนเวทีชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ เป็นเวลาต่อเนื่อง เข้าสองปีแล้วมั้งเนี่ยโยม เนาะ ดูจะเข้าสองปีแล้ว อันนี้พี่สาวถวายมาเมื่อวันเสาร์เนี่ย พี่สาวสงัดพรหมเมธ ที่อ่างทอง อ่าใช่พี่งัดป้างัด ท่านถวายมา เดี๋ยวอาตมาจะใช้เวลาไม่นานนะ ก็จะให้ จบเพียงชาตินี้ คือจะให้เทศจบ <laughs> ภายภายภายในชาตินี้ วันอังคารที่สอง กันยายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เอ๊ะวันไหนนะที่จะวันนี้นะที่จะไปปปชใช่ไหม ไปไปไปมาแล้วที่สนามบินน้ำ ได้ยินตั้มเขาบอกไปไปประตูน้ำมา <laughs> เธอก็ผิดพลาดกันได้ ก็ว่ากันว่าอะไรนะ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง หมามีสี่ขา มันยังตกบ่อนับภาษาอะไรกับในตั้มรูปหล่อจะไม่พลาดพลั้งนะ <laughs> ก็ ก็เขาคงจะนึกถึง สนามบินน้ำนั่นแหละ แล้วปากก็พูดไปเป็นประตูน้ำเพราะมีคำว่าน้ำลงท้าย ก็เลยสับสนเล็กน้อย ดีแต่ว่าผู้ดำเนินรายการถัดมาเนี่ย มาช่วยแก้ให้ รู้สึกจะมีใครนะอาจารย์กบกับ อาจารย์กบกับเนี่ยประกอบกิจถูกต้องไหม สองกอ เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงเกือบเกือบจะปิดท้าย ได้แก่กอไก่คือกอกบ แล้วก็กอไก่คือกอกิจเนาะ นั่นแหละอาตมาตั้งกล้อง มอนิเตอร์ฟังอยู่ ก่อนหน้านั้นมี พิธีกรหญิงมาผสมอยู่ท่านหนึ่ง น้องแอนใช่ไหมนั่นแหละคุณธิดา เอ๊ะคุณธิดาเธอมาเป็นพิธีกรอยู่นานไหม ตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า หรือหรือมีสลับสับเปลี่ยน มีสลับสับเปลี่ยนกันอยู่เนาะ มีกอไก่กอกบและมีแอนกุลธิดา ล่าสุดก็มีกอกิจ เนาะ ขึ้นไปบนเวที อาตมาได้ฟัง นักปราศัย บนเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมานะ แล้วก็ได้ฟังนักดนตรีด้วย ได้ฟังขลุ่ยของอาจารย์ธนิต ศรีกลิ่นดีด้วย เนาะ ได้ฟังเพลง เอ่อเพลงอะไรนะเพลงความฝันอันสูงสุดเนาะ นั่นแหละที่อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี เป็นคนเป่าขลุ่ย เออพอพูดถึงอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเนี่ยอาตมามีธรรมะ ที่จะมาเล่าให้พี่น้องของเราได้ฟัง ถามว่าอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเนี่ยทำไมจึงเชี่ยวชาญในการเป่าขลุ่ย มาก เพราะ ตนเองทุ่มเท ในเรื่องดนตรีประเภทขลุ่ยเนี่ยอย่างโฟกัส อย่าง มีจิต มุ่งมั่นฟันฝ่า เหตุผลที่ตนเองมาเลือกดนตรีขลุ่ยเนี่ย ก็เพราะว่าอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเนี่ย เป็นคนจน ไม่มีเงินที่จะไปซื้อหาดนตรีอื่นๆที่จะต้องใช้เงินราคาแพง ก็เลยไป ไปเอาดีทางด้านขลุ่ยซึ่งต้นทุนไม่สูงนัก ก็เลยพอตนเองเอาดีด้านขลุ่ยเนี่ยก็เลยทุ่มเทความภาคเพียรพยายาม ไปกับการเป่าขลุ่ยจนกระทั่งในที่สุดได้เป็นศิลปินแห่งชาติเลยทีเดียวนะ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเนี่ยตอนนี้เข้าใจว่าอายุก็น่าจะหกสิบ ถึงเจ็ดสิบหรือยัง ฮะถึงแล้วเหรอ นั่นแหละ ยังเป่าขลุ่ยเสียงดัง ไพเราะเพราะพริ้งอยู่เลยเนาะ นะโดยเฉพาะเพลงความฝันอันสูงสุด ขอฝันใฝ่อ่ะพวกเราจำเนื้อเพลงนี้ได้ไหม ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง วรรคสุดท้ายเนี่ย คุณสมัครสุนทรเวช เคยนำไปขึ้นเป็นมอตโต้หาเสียง ในช่วงประมาณปีสองศูนย์เศษๆมั้ง ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง สมัครสุนทรเวชแห่งพรรคประชากรไทยเนี่ยเคยได้สสในกรุงเทพ เกือบเกือบจะทุกที่นั่งเลยมั้งตอนนั้นน่ะ เกือบเกือบจะทุกที่นั่งเลย ก็เรียกว่าเป็นดาวสภาคนหนึ่ง เวลาพูดจาปราศัยอะไรเนี่ย คนติดตามฟังนะนะ อย่างมากมาย ต่อมาก็มีพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง มาแทนที่พรรคประชากรไทย นั่นคือพรรคพลังธรรม โดยลุงจำลองศรีเมืองนะ ส่งใครลงไปก็ ก็ได้เป็นสส ในสังกัดพรรคพลังธรรม เนี่ยกรุงเทพมหานครจะเป็นแบบนี้ เขาจะเลือกไปตามกระแส เนาะ พอนิยมพรรคประชากรไทยก็เลือกพรรคประชากรไทย พอเลือก พอนิยมพรรคพลังธรรม ก็เลือกพรรคพลังธรรมล่าสุดนิยมพรรคส้ม ก็เลือกพรรคส้มรู้สึกจะมีที่ให้สสเพื่อไทยเพียงหนึ่งที่ รู้สึกอะไรนะสำเร็จเออนั่นแหละเธออยู่ ทีธีรรัตน์ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วรู้สึกว่าหญิงผู้นี้แห่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเธอได้ชนะพรรคส้มเพียงแค่หกคะแนน ทราบไหม นั่นแหละเธอได้พรรค <laughs> เธอได้ชนะพรรคส้มเพียงแค่หกคะแนนไม่เช่นนั้นในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย พรรคส้มก็จะได้ไปทุกที่นั่งเลยทีเดียว ซึ่งก็อ้าวคุณยาย คุณยายจงเจริญ เก่งจัง ถือไม้เท้าเนาะ เดินนะเนาะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมยาย นี่เดินมาจากสนามหลวงแล้วเนี่ย โอ้โห ทำไมปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยยาย เออไม่ต้องให้มือบอกเลยอายุเท่าไหร่ยาย แปดขวบแล้วเหรอปรบมือให้กับยายแปดขวบหน่อยแล้ว นั่นโอ้ยังยิ้มสวยอยู่เลยนะนะ ฮะ นั่นแหละเอออายุแปดขวบยังยิ้มสวยอยู่เลย ยิ้มเธอยิ้มเย็นเย็นอย่าเป็นยักษ์ยิ้มเธอยิ้มน่ารักเป็นหนักหนายิ้มเธอยิ้มสดใสวิไลตายิ้มเธอยิ้มนำพามิตรสัมพันธ์ยิ้มเธอยิ้มหยาดหยดความสดชื่นยิ้มเธอยิ้มหยิบยื่นความสุขสันต์ยิ้มเธอยิ้มสื่อแสดงการแบ่งปันยิ้มเธอยิ้มป้องกันอันตรายยิ้มเธอยิ้มเยียวยารักษาโรคยิ้มเธอยิ้มดับโศกและสำละสายยิ้มเธอยิ้มจริงจังอย่าสังกตายยิ้มเธอยิ้มเบาสบายทั้งกายใจ ยิ้มเธอยิ้มน้อยๆบนใบหน้ายิ้มเธอยิ้มหน่อยหนาหน้าอยู่ไหนยิ้มเธอยิ้มทุกใบหน้าไม่ว่าใครยิ้มเธอยิ้มแก่คนใกล้ๆก่อนใครเอ่ย เนี่ยอาตมาว่าอย่างนี้นะ การเมืองยุคใหม่เนี่ยต้องอาศัยคนวัยประมาณนี้ นะคือ คือการเมืองเนี่ย สภาพที่เป็นอยู่เนี่ย มีสภาพอ่อนแอเหมือนกับคนแก่แปดสิบไปแหละ แต่คนแก่แปดสิบเนี่ย ต้องไม่แก่ ต้องเป็นคนแกร่งจริงไหม คนแก่แปดสิบต้องไม่แก่ต้องเป็นคนแกร่ง ดังสุภาษิตนะนะแม่ดูดูท่านยักแย่ยักยันท่านเต้นนะนะ นะขนาดอาตมาไม่ได้ร้องเพลงท่านยังเต้น กิจกรรมเข้าจังหวะที่อาตมาพูดเลยทีเดียว คืออาตมากำลังจะบอกว่า การเมืองในยุคนี้ ต่อให้คุณเลือกสีไหนก็ตามขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่ได้ไม่นาน เหมือนคนแก่เนี่ย ท่านก็จะต้องไปสู่ไปสู่อะไรนะ ไปสู่วันสุดท้ายของชีวิต นั่นแหละการเมืองในประเทศไทยเราเนี่ย เหมือนการเมืองคนแก่อายุแปดสิบปี เพราะนั้นจึงไม่แปลกแต่ประการใดที่ คนอายุแปดสิบปีขึ้นเนี่ย จึงมาเป็นพลังของการเมืองภาคประชาชนถูกต้องไหม เพื่อต้องการบ่งบอกว่าถึงจะแก่แต่ก็จะสู้ถึงจะแก่แต่ฉันก็จะแกร่งทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเราจะไปหวังเด็กรุ่นใหม่ มาทำการเมืองแบบ ภาคประชาชนแบบเราแบบกัดเกาะติดไม่เราไม่ใช่กัดติดนะโยมนะ การเมืองแบบคปท.เนี่ยไม่ใช่การเมืองแบบกัดติดเพราะเราไม่ไปกัดกับใครอ่ะจริงไหม แต่เราเกาะติด เรามอนิเตอร์ เราตรวจสอบเห็นไหมเราตรวจสอบจนกระทั่งคนที่จะ คนที่จะ ตั้งบ่อนคาสิโนเนี่ย ตั้งไม่ได้เห็นไหม เราไปต่อสู้และสู้ต่อจนกระทั่งพรรคการเมืองที่จะตั้งคาสิโนเนี่ยในที่สุดก็ต้องยอมแพ้แก่การต่อสู้ของพวกเราถูกต้องไหม นั่นแหละ เราต่อสู้จนกระทั่งแพทยสภาเนี่ยเห็นไหมคะแนนของแพทยสภาเนี่ยมายืนอยู่ในฝั่งธรรมะ จนกระทั่งฝั่งธรรมะเป็นผู้ชนะเกือบเอกฉันท์เลย คือหมายความว่าคะแนนแพทยสภาเนี่ย ซึ่งชักกระเยาะกันระหว่าง ระหว่างรัฐมนตรี เห็นไหมรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคเพื่อไทยอ่ะ นะซึ่งเขาก็มีอำนาจเนาะ ที่จะวีโต้แพทยสภาแต่ปรากฏว่าการเมืองภาคประชาชนแบบเราๆอ่ะและคณะ ที่มีส่วนร่วมในธรรมะเนี่ย นะทุกภาคส่วน ยืนหยัดอยู่เคียงข้างแพทยสภา ไม่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างนักการเมืองคือรัฐมนตรีสาธารณสุข คนที่สังกัดพรรค พรรคสีแดงอะนะ ปรากฏว่า นักการเมืองคนนั้นเนี่ยไปที่แพทยสภาเนี่ย ถูกโห่ไล่ จากบรรดาพี่น้อง นักการเมืองนักการเมืองภาคประชาชนนะ นี่แล้วก็เมื่อไม่กี่วันเนี่ยไปที่พรรคส้มโดนโห่ไล่อีกนะจำได้ไหม นั่นแหละไปที่พรรคส้ม <laughs> ปรากฏว่าโดนพรรคส้มโห่ไล่ โอ้หน้าตา สำนวนของเปลวสีเงินใช้คำพูดว่า น้ำจะหน้าตาเหี่ยวแห้งเหมือนอีแร้งขาดเหยื่อนะ <laughs> อันนั้นเป็นสำนวนของเปลวสีเงินนะเนาะ ว่าหน้าตาเหี่ยวแห้งเหมือนอีแร้งขาดเหยื่อประมาณนั้นนะเปลวสีเงินนี่สำนวนเขาไม่ธรรมดานะจะบอกให้นะ แต่เขาเป็นนักเขียนสำนวนดีทีเดียว ก็ <laughs> ปรากฏว่าไปขอคะแนนจากพรรคส้ม พรรคแดงไปขอคะแนนจากพรรคส้ม บอกว่าที่แล้วก็แล้วไปเนาะ ที่แล้วก็แล้วไป เขาใช้คำพูดแบบไหนก็ไม่รู้คือหมายความว่าที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วเนาะ บัดนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ <laughs> ถ้าโยมเป็นพรรคส้มโยมจะตัดสินใจยังไงดีนะ ฮะ โยมเป็นพรรคส้มโยมจะตัดสินใจไล่ไปเลยใช่ไหม นั่นแหละก็สุดแท้แต่ พรรคส้มเออ มีข้อคิดอยู่ประการหนึ่ง ถ้าพรรคส้ม ไม่ตัดสินใจใดๆเนี่ยแสดงว่าพรรคส้มตัดสินใจเลือกสีแดงนะ เพราะอะไรไหม เพราะว่าถ้าไม่ตัดสินใจ สีแดงพรรคการเมืองฝั่งแดงก็ยังคงรักษาการอยู่ถูกต้องไหม เพราะนั้นถ้าพรรคส้มไม่ตัดสินใจเลือก ในทางที่ถูกต้องเนี่ยก็แปลว่าพรรคส้มกำลังเลือกฝั่งแดงนะนะ อ่ะเถอะทั้งหมดเราก็ต้องให้ ดุลพินิจกับพรรคส้ม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยฝากความหวังไว้กับนักการเมืองสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับที่คุณประกอบกิจพูดเมื่อสักครู่นี้ ว่า เราไปหวัง มันก็จะผิดหวังนะ ส่วนใหญ่หวังเนี่ยมักจะหวังผิด และที่สุดก็จะผิดหวัง ข่าวก่อนหน้านี้ก่อนเข้ารายการอาตมาอ่านวัดวัดยังไม่ได้ลงรายละเอียด ว่าทักษิณเนี่ย รู้สึกผิดหวังกับธรรมนัส เพราะไว้วางใจธรรมนัสมากเกินไป ไว้วางใจธรรมนัสมากเกินไป อาตมาอยากจะตั้งคำถามกลับไปยังคุณทักษิณ ว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณทักษิณไว้วางใจตัวเองมากเกินไปหรือ โยม อาตมาว่าทักษิณไว้วางใจตัวเองมากไปเนาะ แม้กระทั่งลูกสาวซึ่งไม่รู้อิโนอิเน่แต่ประการใดอะ ทักษิณก็ยังผลักขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรี และที่สุดจบด้วยชะตากรรมแบบไหนอย่างไรอะ คิดดูก็แล้วกัน นะโยมเนาะ อาตมาถึงได้บอกว่า จริงๆไม่ควรนะ ไม่ควรไว้วางใจตัวเองมากเกินไป กระทั่งมีถ้อยคำกล่าวไว้ว่า คนเดียวที่กูกลัว ก็คือตัวของกูเอง คนเดียวที่กูเกรง ตัวกูเองมิใช่ใคร วันใดที่กูรู้ว่าตัวกูเป็นอะไร วันนั้นกูจะไปให้ไกลๆเพราะกูกลัว อันนี้เป็นคำของพระมหาทองรัตน์ ถาวโร บัดนี้อายุท่านเจ็ดแปดสิบกว่าปีแล้ว อาตมาไปเยี่ยม พระมหาทองรัตน์ เมื่อวันสองวันมานี้ที่โรงพยาบาล นครปฐม ท่านอาพาธ ก็บอกท่านว่าบทกวีของท่านเนี่ยได้นำมาใช้บ่อย ทุกครั้งที่ใช้ก็อ้างถึงว่าเป็นของท่านมหาทองรัตน์ตลอด เพียงแต่ เพียงแต่ท่านจันทร์นำมาพูดบ่อย คือ คนเดียวที่กูกลัว ก็คือตัวของกูเอง คนเดียวที่กูเกรงตัวกูเองมิใช่ใคร วันใดที่กูรู้ว่าตัวกูเป็นอะไร วันนั้นกูจะไปให้ไกลๆเพราะกูกลัว อาตมาคิดแบบนี้นะถ้าทักษิณมีใจนักเลงจริงๆเนี่ย เอางี้ไหมทักษิณ เมื่อเราก็ใช้ความพยายามในการส่ง แคนดิเดตนายกมาถึงสองคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาทวีสินไม่ไม่นับ เอ่อไม่นับช่วงการเลือกตั้งยุคก่อนๆนะเอาเฉพาะการเลือกตั้งยุคนี้ การเลือกตั้งสมัยนี้ คุณทักษิณก็ส่งเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกหนึ่งรอบ แล้วก็โดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ด้วยคะแนนห้าต่อสี่ ถูกต้องใช่ไหม ต่อมาคุณทักษิณส่งลูกสาวขึ้นมาเป็นนายก ที่สุดก็ได้รับการวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญด้วยคะแนนหกต่อสาม ซึ่งคะแนนแย่กว่าห้าต่อสี่นะ หกต่อสาม ห้าต่อสี่ แย่กว่าห้าต่อสี่คือหมายความว่า คะแนนของนายกคนที่ สามสิบที่พรรคเพื่อไทยส่งมาเนี่ย ได้คะแนนหวุดหวิด ระหว่างแพ้กับชนะ แต่ คะแนนที่นักการเมืองขอโทษนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ย ได้คะแนน ก็เรียกว่าคะแนนแย่กว่าเดิม ก็หมายความว่าเอางี้ไหมทักษิณ ในฐานะที่เราเองก็ใช้ฝีมือเลือกเฟ้นแล้วอะ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี อยู่หลังม่านก็แล้วใช้ความพยายามมาเกินสองปีแล้ว ปัจนี้มันไปไม่ได้ มันยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกยักษ์ลึกติดกัก ทักษิณแฟร์เลยแม่ ก็ช่วยโหวต อีกฝั่งหนึ่งนะเนาะอ้าวถ้าเรา แทนที่จะต้องรอให้สีส้ม มาโหวตให้ซึ่งสีส้มเขาก็มีเงื่อนไขของเขาอะ พูดตามตรงนะ อาตมาไม่สู้จะเห็นด้วยกับเงื่อนไขของสีส้มสักเท่าไหร่อะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะนะ หรืออะไรก็ตาม โยมเห็นกับอาตมาไหม อาตมาเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่อนข้างดี ไม่ใช่ดีหมดหรอก แต่ค่อนข้างดี รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยอาตมามองว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงอะ และอาตมามองว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เหมือนกับยาแรงอะได้ยินว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องทุจริตเนี่ยไม่มีอายุความด้วย ได้ยินว่าอย่างนั้น คือหมายความว่าจะหยวนหยวนจะยอมยอม คนที่มีปัญหาเรื่องทุจริตเนี่ยไม่ได้ สรุปก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย จะเป็นที่แสลงใจกับ นักการเมือง แต่จะเป็นที่ชอบใจ ของประชาชนพลเมือง อาตมาพูดคนเดียวไปหรือเปล่าโยม อาตมาพูดแบบพูดเองเออเองตามความคิดของตัวเองไปไปหรือเปล่า อาตมาว่าอาตมาชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ เพราะนั้นอาตมาจึงไม่เห็นด้วยกับสีส้ม ที่พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอาตมาเห็นด้วยอย่างเดียวอะอาตมาเห็นด้วยกับหมอวรงค์ถ้าจะแก้เนี่ย อาตมาอยากจะแก้ไขให้พระมหากษัตริย์เนี่ยมีมีอำนาจมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะ <laughs> ทุกวันนี้ อะไรอะไรส่งไปให้พระมหากษัตริย์ แล้วก็ จะให้พระองค์เป็นเพียงแค่ถือประทับตรายางคอยประทับตราเท่านั้นเองอะ จริงๆพระองค์ควรจะมีสิทธิ์มีส่วนในการตัดสินพระทัยนะเออได้ยินว่าที่อังกฤษไม่ใช่หรือ พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้เป็นประธานในที่ประชุมอะ อาตมาได้ยินแว่วๆมาเนี่ยพระมหากษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมจะเป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าอาตมาไม่แน่ใจนะ แต่แต่เขาไม่ได้นำคืออาตมาอยากจะฝากบอกกับพวกเราว่า เราควรจะ คือสีส้มเนี่ยที่ที่อาตมาไม่เห็นด้วยกับเขาอะ เขาเขาคิดอย่างไรก็ไม่รู้ เขาไม่ เขาไม่มาทาง สถาบันพระมหากษัตริย์ อาตมาไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของเขาอะนะ อาตมาไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของสีส้ม ประมาณนี้ บางเรื่องที่เขาคิดเนี่ย อาตมาก็เห็นด้วย ในในในบางเรื่องนะ แต่เรื่องนี้เราไปด้วยกันไม่ได้เลยแต่แล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก จะหยวนไม่ได้ ใช่ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาตมามองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากมันเป็นเรื่องของรากเหง้าของประเทศเลยนะโยมนะ โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม ว่าการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เนี่ย มันเป็นรากเหง้าของประเทศเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงสมัยสุโขทัย เนี่ยมีพระมหากษัตริย์เก้าพระองค์ ในสมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์สามสิบสามพระองค์ ในสมัยกรุงธนบุรีมีพระมหากษัตริย์หนึ่งพระองค์ และในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเรามีพระมหากษัตริย์สิบพระองค์ ดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า